สวัสดีค่ะ เสื้อคอกลมค่ะ แขน 3 ส่วนนะคะ แขน 3 ส่วนแบบนี้คุณลูกค้า ตัวที่แม่ค้าใส่คือสีแดงนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือด้านข้างค่ะคุณลูกค้า แล้วก็ด้านหลังนะคะ มีซิปซ่อนข้างหลังนะคะ เป็นซิปซ่อนข้างหลังค่ะ ซิปรูดจากข้างหลังลงมานะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ สีที่แม่ค้าใส่คือสีแดงสดนะคะ ใส่แล้วสวยแบบนี้เลยนะคะ ใส่กับผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงแบบนี้ค่ะ เป็นผ้าถุงป้ายนะคะ เอวเท่าไหร่ก็ใส่ได้ค่ะ จะป้ายซ้าย ป้ายขวาก็ได้นะคะ สีที่แม่ค้าหยิบมาเป็นผ้าไหมแพรวานะคะเนี่ยค่ะ ป้ายแล้วติดตะขอคุณลูกค้าติดตะขอนะคะ เอวเท่าไหร่ก็ติดตะขอ จะป้ายซ้ายป้ายขวาติดตะขอนะคะ แล้วก็มีตะขอให้นะคะ แม่ค้ามีตะขอให้นะคะเนี่ยค่ะ ทีนี้แม่ค้าหนีบไว้นะคะ ลูกค้าหนีบไว้นะคะ เวลาเราใส่ก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่ด้านหน้าด้านข้างนะคะ เสื้อนะคะ 1,300 บาทค่ะผ้าถุงผืนละ 490 บาทนะคะ จัดเข้าชุดแบบนี้นะคะ ชุดละ 1,700 บาทเนี่ยค่ะเอาเสื้อออกแบบนี้แล้วก็ใส่สวยแบบนี้เลยคุณลูกค้า พร้อมใส่นะคะ คุณลูกค้าพร้อมใส่พร้อมไปได้เลยจ้ะจะไปงานไหนธีมไหนเชิญได้เลยนะคะ นี่สวยเลยนะคะ สีที่แม่ค้าใส่คือสีแดงจ้ะนี่เลยนะคะ เรียบร้อยจ้ะตัวนี้คือไซส์ 38 นะคะ คุณลูกค้าเป็นลูกไม้ฝรั่งเศสไซส์ 38 มีหลายสีนะคะคะลายกันนะคะ สีที่แม่ค้าใส่คือสีแดง ส่วนสีที่แม่ค้ายกคือสีแดงเลือดหมูจ้ะนะคะ สีแดงเลือดหมูค่ะ แล้วก็มีแดงแดงสดเหมือนกันนะคะ แดงสดแบบนี้นะคะ แล้วก็สีดำค่ะนะคะ สีดำค่ะไซส์ 38 นะคะ สีขาวค่ะ สีขาวนะคะ สีสวยๆทั้งนั้นเลยคุณลูกค้า สีฟ้าค่ะ สีฟ้านะคะ สีฟ้า แล้วก็สีเทาค่ะ สีเทาค่ะ แบบนี้นะคะแล้วต่อไปนะคะ สีส้มค่ะ สีส้มนะคะ สีส้ม สีเหลืองค่ะนะคะ สีเหลือง สีชมพูค่ะ สีชมพูจ้ะ สีชมพูกลีบบัวนะจ๊ะ ชมพูกลีบบัวจ้ะสีชมพูหวานนะคะ สีชมพูหวานจ้ะนะคะ แล้วก็สีฟ้ามิ้นท์คุณลูกค้า นี่สีฟ้ามิ้นท์สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ สีสวยสีเยอะมากๆนะคะ ลูกค้าอยากได้ไซส์ 38 สีนะคะ ตามนี้เลยคุณลูกค้าจ๋าเป็นลูกไม้ฝรั่งเศส เวลาลูกค้าสั่งก็บอกว่าเสื้อคอกลมแขนสามส่วนลูกไม้ฝรั่งเศสนะคะ สีส้ม สีเหลือง สีชมพู สีชมพูกลีบบัว สีชมพูหวานนะคะ หรือว่าสีฟ้านะคะ สั่งแม่ค้าได้เลยนะจ๊ะ เวลาสั่งสินค้าก็บอกว่าเสื้อคอกลมแขนสามส่วนนะคะ เป็นลูกไม้ฝรั่งเศสไซส์ 38อาสีตามนี้ที่แม่ค้ายกให้ดู แม่ค้าสามารถจะเข้าชุดผ้าถุงให้เข้าชุดได้นะคะ เสื้ออย่างเดียว 1,700 บาทผ้าถุงด้วยนะคะ ชุดละ 1,700 บาทค่ะขอบคุณ